นี่คือวินาทีของแชมเปี้ยนเขากำลังไปปิดด้วยสกอร์ 4-0 ตรงนี้
กลับมาอีกครั้ง การแข่งขัน RoV 4 ภาคทั่วประเทศ เปิดสนามแรกที่ภาคกลาง เจอกันที่ Central Westgate วันที่ 29-30 เมษายน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เจอกันที่ Central Khonkaen วันที่ 6-7 พฤษภาคม ลุยกันต่อที่ภาคใต้ เจอกันที่ Central Suratthani 13-14 พฤษภาคม ปิดท้ายที่ภาคเหนือ เจอกันที่ Central Chiangmai วันที่ 25-28 พฤษภาคม ชิงรางวัลมูลค่ารวมกว่า 1 ล้านบาท พบกับนักพากย์และศิลปินระดับประเทศ และของรางวัลมากมายภายในงาน ตลอดเดือนพฤษภาคม 2023 แล้วเจอกันกับทัวร์ 4 ภาค ผู้เล่น RoV สายเลือดใหม่ เตรียมตัวให้พร้อม เส้นทางสู่มืออาชีพมาถึงแล้ว RoV VALOR CITY 2023